พอดีเห็นแดดมันฟังบ่เขา
จอดรถตากแดดบาดนี้
มันเขาห่มไหมรถจุ่มนะ
สบายดีท่านผู้ชมจะข่มนะใส่
ถูอยู่เขานี่เด้นี่ตลาด
สิอยู่รถกระโหมให้แน่ นี่เอาข่าวนี่คอยกดมันข่าวนี่นี่เอาไว้นี่โทรศัพท์มา มึงดูนะคิดเหาะเท้าแห้งนะพี่น้องสิว่าได้ซะ กระทำบ่ไปผัดโทรหามือหนึ่งแปดเถื่อคิดฮอดแห้ง
เอาเขาไปสองคันนะเฮ้ย
เอาข่าวประซองค่ะนี้เอาข่าวนี่
มาบ่เข้า
กูให้จูงข่าวมึงดูนะ
กูได้เอาไปเมียนเดินบุกก็ได้สิขี่ไปเมียนเดินบุกก็ได้ เดินบุกจุ่มเขาสิกินข้าวพอ
บ่เข้ายังไง
แค่เลย
มึงอ่ะก็เด้อจะโดด
เออมึงถอดกระแจมาเด้อเอาไปแบบหนทางนะ จนได้พอได้ห้องน้ำล้างกากๆนะฮะ <laughs> อีหน่ามึง รถกู รถกูใช่ปะ ป้าพี่น้องตอนเป็ดอีตวน โพดโพ มื้อเช้านี้ อีดำสูบเฮ็ดบด
มันก็คือมากินลอย
มันปองห้ามเกินเอากูซื้อมาแต่ปากซองโลหนึ่ง 25,000 กีบ40 บาท
เขาเติมเงินแต่เมื่อกู
นี่
เมื่ออยู่หน้าเจ้า
นี่ขั้นหนึ่ง
ลงคนถุง
กูว่ามึงสิมาก็พอมึงขอมึงหมัดขาวบ่
ก็ใจเป็นว่าของพ่อฮะ
ฮะ มึง อันลูกชายน่ะหมัดขาว พ่อน่ะแล่นว่าว
เราข้างเกิน
ว่าวข้างว่าซะ
เราข้างกันขึ้น
อัน
แม่เลยนะจะเลยเนี่ย
ซุมเพิ่นเกี่ยวซุมเพิ่นมัดขาวรับจ้างพี่น้องเอ้ย ตะเงียง แม่นลงทางยายแปรพอมาจากได้จังใด
เอ้เขาก็สิช่วยกันเนาะ
เออ
เบิดครอบครัว
มัดขาวรับจ้าง
แล้วก็สิว่าเมาแล้วสำได้สำนั่นเขาสิหาย
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อ
แล้วก็สิว่า
สบายดี FC ทุกคนทุกท่านพี่น้อง เฮาบ่ขึ้นไปมันก็ลงมาหามันคิดฮอดนะจ๊ะจ้ะ อีซีนะ
จากก่อนของลูกเป็นผัวเมียกันมาดู
<laughs> คันบ่ไปมื้อหนึ่งนะโทรหาเอาเถื่อหาเอาซ้ายพุ่นแหละ
เจ๊ เจ๊ จูเป็นผัวเมียกันบอกว่า
คันเราซาวไปน่ะก็หัวอีกแอกอีกแอกแล้วม่วน
ลืมความถูกแต่ละสาวไป
เออเว้านี่เป๊ะเป๊ะแล้วเว้านำเลย
ลืมความถูก
คันอยู่พระจักสิเว้ากับไผหั่นนะ
นี่แหละ กูว่าผัวเมียสู้แต่ชาติก่อนบ่กูว่าอีทอนกับมึง
เจ้า
กันฮะ
ขึ้นมาได้เลย
แค่ในตู้เย็นนะผม
ไอ้แห่ไอ้สัตว์ ไอ้แห่ไอ้สัตว์ เอา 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 โจกๆ เลยนี่
ให้ไผ ให้อีพ่อ พ่อแขน แขนหัก
แขนหัก
ตกรถไถ ไปเฮ็ดนี่เลยจังตกรถไถนะจู
บ่ เกือบตายว่ะแม่ แขนหักอีหลีนี่ ไม่วัน โอ้ย ดึงนะแม่ น้าสายอามาดึงนะ ตัวลงไปดึงแม่ ตัวสิตายเลย เอ้า บาดนี่สู ดึงซะก่อน เอามาพี้สิดึงนะ
ดึงบ่ได้ เพราะว่ามันบ่ได้จังหวะดึงเด้ มันโถบนั่นนี่
กันนั่นแล้วจังดึงนะ มันสิเกี่ยวกับอันน่ะ
เอา
เอามาพี้
โถบให้ไปดึงกันให้มันกุดเข้า
ไปดึงสิ
ว่าเฮาดึง
ดึงบ่เป็นดอก เขาบ่ค่อยดึง ให้เลื่อนข้อหนึ่ง
เอาตายบาด พอไปขึ้นให้หยัง
ลง รถมันโต รถมันโตนข้างหนึ่งอะเด้ มันโตนแฮง
ดึงให้มันยืดออกมาจักหน่อยแขนคดเลย
เจ้าบ่เก่ง เจ้าบ่อัด
อีเตือนแต่พวกแขนหักบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ดึงออกมา ดึงแขนออกมา
นั่นใช่ ถุงน้ำแข็งน่ะ
เอามาด้วยน้ำแข็งน่ะ
นี่ นี่ นี่
น้ำแข็งให้สิ
เจ็บเริ่มจริงบ่ได้แล้ว
ดึงดูตวน
บ่ดึง ดึงมันเจ็บ
มันก็เจ็บอยู่ซั่นแล้ว ก็อดเอาเลย
มา มีแต่สุกเข่ามันดึงบ่ได้ มันบ่แม่นดึง แต่สุกขัน
โอ้
บ่เป็นหยังดอก
โอ้ เอาใบนะมาห่มเด้อ ใบหยังก็หวานขุ่นหวานคือนะ
มันเอา มันตกน้ำบ่ทัน
เอานี่น้ำแข็งนี่
ใบหวานขุ่นอยู่ใช่บัดนี้จู
ห่วย เฮือนแม่เฒ่าโยด
เบิ่งเฮือนเฮาเด้ มันมีอยู่บ่เฮือนเฮา
สีขึ้นไปเอาไป เอารถสะท้อนนะ ขึ้น
เอาไปใส่ผ้า ใส่ผ้าหน่อยไปได้เฮ้ย
เอาเข่าโลด
บ่ ผ้า
เจ้าบ่ยาวหรือบ่ยาวบ่ฮู้เด้อ
มันอยู่ในสาย
ผ้าอยู่นี่เฮ้ย นี่ นี่ นี่
ว่ากุญแจรถ
ตาเจ้านะ
เอา เอา
นั่น
เบิ่งมาให้
เวรกรรมบาดนี่ อ้าว
ใส่ ว่าใส่เฮาก็บ่เว้านะ
มาไว้เด้อซีเด้อ
ออกยังนี่เจ้าเบิ่งในคอยซี่นี่ในก้นอันนี้เจ้านี่
เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด ลอย กูชวนมันขึ้นมา มันบ่ขึ้นมานำกู อย่าให้มันกินเด้อ
ไม่ต้องสิแตก ฉันสิแตกผู้เดียว
ทำไมปลาลุงล่ะ
ดึงให้มันกุดเข่า มันก็เข่าแล้ว
อีลอยจกมาเมิดบ่จิบขาวนะ
เจ็บก็อดเอา
ไปอันนั้นเด้อ
ไปไส
เฮาจะไปซื้อน้ำในเฮือนจันทน์ น้ำในจันทน์
จันทน์ใส่บ้าน
แล้วซื้อหยังเกาะ
บ่ มันก็ลอยนี่แหละ ก็ลอย
โตเรา
มันทะลุ อ้าว แคนดอยบานนี่แล้วกัน
เราขายน้ำในนี่นะ ในบ้านนครคำนี่ ซื้อ
จัก จัก
เออ เฮาสิไป
บ่ดึงกุด ให้มันกุด
ดึงแต่ทำอิฐนะ
เอาไป
ดึงโลดตวนแล้วตอนเราเจ็บๆนะ
เอาแล้วนะ
เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดบัดอีซีขึ้นไปเอาหวานมาห่มเลย
เข้าไปเด้อแม่
ไปหาหมอบ่หรือจังได อ้าวหมอเขาฮู้วิธีเนาะ
ให้เขาดึงเขาเนาะ
เออ เฮ้อ เตือนเตือนเตือน มาห้องกูอีก
เอามามาสินวดนี่เอามา
กูชวนขึ้นมาบ่ขึ้น
ฟังสิแตกนะ บ่ให้กิน
เอ็นนะมะกูสิเห็ดค่ะ
บอย มันต้องสุกมันต้องสุกนี่เอ็นมันขาดเอ็นยันเอ็นคอยยันเอ็นมันขาด
ใส่หลายๆโอ้อีต่วนมือมึงนะมาแล้วเฮ็ดกินนะบายยาเขียว
เอ็นมันขาดก็อดเอา
จะบอกจะมันหักยุดไปดึงมันแห้งก็รุดพอมันอันนั้นแหละมันรุดแล้ว
ใช่ตู้เย็นบ่
เอ็นอือหูดเอา เหม็นเด้
ใช่ตู้เย็นให้บักม้าหน่อย
ยานี่มันดีอยู่แล้ว
นวดเอา โอ้
นี่ใจหมองมันเจ็บนะ
นี่แหละข้อมันนี่แหละ มันทบนี่มันลงทั้งทบข่อยเต่งลงเลย
โอ้
ไปขึ้นว่านี่ได้จังไปขึ้น
ข่อย
แล้วเดี๋ยวไปเห็นอะไรบ่
เอาคือ
เฮ็ดกินยังเฮ็ดยังบ่ได้เลยเนาะบาด
บ่ได้อีหลี
ย่อบ่ได้ดอกเขาขึ้นแล้วก็
โอ้
เราไปเห็นยังก็
นั่นน่ะเห็นบ่มันเขียวนี่เห็นบ่นั่นน่ะนี่ข้างนั่นน่ะมันเขียวน่ะนั่นนี่
นี่มันไข่นี่
นี่เขียวๆนี่
เห็นแห้งๆแล้ว
เดี๋ยวๆบ่
เดี๋ยวเอ็นนะบ่ให้มันขอดมันก็ยาน
มันบ่ขอดแต่มันขาดนั่นติข่อยว่าเอ้อ นั่นน่ะ บ่มันรถมันลงเงี่ยงหั่นเด้มันโตนข้างหนึงแล้วมันอันนั้น
โอ้
ถ้าเอาเนี่ยมา
แล้วพอดีปั๊บแล้วเร่งแห้งหั่นเด้
โอ้
สิขวบมานั่นเด้มาเขา
คนละตก
เออมันก็
คนละตกรถน่ะบ่ได้ปีน
ขายรถบ่ได้ปีนรถนะ
โอ้
คนน่ะพ่งออก
โอ้เอาน้องแพงห่ม
เอานี่ห่มพอเอานี่ห่ม
จุ่มน้ำนี่ติเลย
สิจุ่มยังน้ำแข็ง
เอามันผ่าบ่เปียก
โอ้ยมันก็เปียกเลยมันก็เลยกระซึมออกก็จะสิมันน้ำแข็งปะเนาะ
อีซีไปเอาหวานพี่น้องเอาหวานมาเผาใส่ไผ่แล้วก็
เขาละไผ่กระหอ
มั ดไว้ เอามาหลายอันคายุอันนั้นก็ อีลอยอัดหัวอยู่ มึงใครเฮือนบ่ ซ่องแบะอยู่บ่ งัวได้บ่ได้ซ่องเต
ห่มห่มห่มเจ็บปานใดก็อดเอา
เห็นอยู่
เดี๋ยวพ่อขึ้นเมื่อพ่อขึ้นมาจะให้พ่อเมื่อซ่องงัว
ห่มเขาโลก เจ้าบ่ห่มสิไปได้
โอ้คนแห่งบ่มีบานแห่งก็มาเจ็บตื่ม ท่านแรกเขาจังบ่อยากขึ้นรถไถน่ะอัน
กูบ่ขึ้นกูยะ
แล้วข่อยจะว่าบ่อยากให้ใช้หลายข่อยว่าใช้หลายเอาหลายเที่ยวเอาข่อยจังว่า
กูยะกูบ่ได้ขึ้น
มันเอามาบัดเดียวจ้ะ
บ่ ก็เอามาแล้วขวบมาสิมาแล้วอันนี้นะ
บ่แล้วยังอีเที่ยวหนึ่งบ่
กูบ่ได้ขึ้นเด้อกูยะบ่แม่นว่าได้ อย่ามันจะอดลง สิปรุงได้บัดนี้
ถ้ามันบ่ไข้ก็ไปหาหมอเลยเฮ้ยหมอเขาสิว่าหมอบ่ซะ
ให้เขาดึงให้เนาะ
เออ หมอเดือนก็ไปหมอสองก็ไปติ
มันจะดึงให้
น้ำน่ะน้อยโพดหาตวน
บ่นั่นดอก
พอเลยนะ
หิวขาวเลย
เธอแซ่บขี้เผามากินกินแล้วลูก มันก็มีสุเพชรอีหยังก็มีต้มกันแล้วเลยนี่
เปื่อยแล้วตวน
ไหนยายมันเปื่อย
แน่ใจ
มากินโลด มากินก่อนข้าวโลดขึ้นมา แม่ครัวแล้วมันก็สิหนึ่งข้าวนี่
คือแล้วห้องสิ
กินแล้วผาแล้วกินมือหายป้า ตะกอน
นี่คือเขาเอาขึ้นมาหาป่า
ว่าปลาดำเลย
เออมันทำมาเสียพุ่ง
ปลาดำสิกินหยัง
สิไปกับไผเดี๋ยวนี้น่ะ
เขาอีเอิญ
ไปซื้อน้ำนะไสก็เดี๋ยวนี้
ใส่ให้แล้วว่าใส่ได้นี่เนาะ
จับห่อ
ยังเจ็บมันติ่งบ่ได้แล้วมันไข้แล้วกินบ่ได้ไข้
ไข่
ถ้ามันไข่น่ะเอ็นผลิกนะ
เป็นพลี
ผูกแนวใดอะน่ะ
บ่มันเสียงดังปวดโลด
มันคือ
มันโถบลงไปมันโถบนี่
มันก็คือเจ้าอัน
ข้างนี่นะออกทันข้าง
ผูกแนวใดอะน่ะเบิ่งหา
คือสวง
ผูกแนวใดอะน่ะ มีแต่จะเอาเน้นว่าจะผูกแนวใดเป็น
บ่ได้ผูกข่อยเอาน้ำแข็งใส่ซื่อๆมา
คือสวงเจ้าแล้วมันผลิ
เออ
จับนี่จับนี่
บ่
อาหารชนมาห่มมันก็ขนาดแหละ
เอาน้ำใส่ละ
เจ้าเห็นยังอันเนี้ย
<coughs> เกือบคอหักตายเนาะใครแต่แขนหักมันคอหักแล้วตาย
ตาย เขาแม่นคอลงโถบลงผู้ดีเขาอัน
เออ
กับอันกับคันธนาข้างผู้ใด
นี่มันยังแขนหักคอหักน่ะตาย
จะไปขึ้นมันคนยังบ่จะขึ้น
บ่ขึ้นได้สิมาเลยได้เฮ้ยพอแล้ว
ค่ะมัน
เร่งมันวิทย์คันธนาเร่งก่อน
ค่ะมันสิ
ของเนี่ยมันบ่ได้มีหม่องจับเนาะ
ขึ้นไปกินลูกเอาหาเอาในตู้เย็นนะ ซุปเฮ็ดก็มี
กินข้าวซะก่อนเด้อมื้อเช้าก็กินน้อยเดียวเด้อข้าวหาเด้อ
ตู้เย็นนะเอาไปกิน
แล่นใส่แต่เงินกูบ่ได้ไวเด้กูเมื่อยแล่นหาอะไรได้เงินนะ
ในตู้เย็นนะแจวแจว
แต่ละมื้อแล่นหาตาตีบ่ได้อยู่ได้เศร้า หาง่ายได้เงินกะ
แจว
หาง่ายง่าย
มือเป็นสั่นทุกคน ใส่ทิพขาวนะ
ขาวที่เตยก็มี
โทรศัพท์ไป
เอาเอาเอา
มา
เอาน้ำนี่นะ
น้
มึงอยากกินน้ำอิหยังซะนะ
ำโอ้ยโอ้ยกูสิพาดผ้ามือแหละกินให้
เอาน้ำนี่
บ่ต้องสิแตก เห็นบอนี่ใส่ทิพขาวขาดกูเห็นของเขาขาด
มาไปหอใส่อีซีรอถ่ายอีซีพี่น้องไปวังเขาจนมาสวดรถไทย อีซีผมไปเอาหวานก็ไปเลยป่ะนี่
เอาหวานใส่
อยู่เทิงผม หวานคนหวานซน เอารถตู้จับเด็กสุ
มันไข่เลยดิ
เหยียดหน่อยวัน เหยียดมึง
มันก็เลยมันหัก
เจ็บเจ็บแล้วตะกี้มันหมดตอนมันลงไปอินมันเจ็บ
โอ้
อย่าไปใกล้ได้ลูกอย่าไปใกล้รถได้
ยังอีกรถหนึ่งพี่น้องสามรถไถเนาะ หน้าพอกแทน โผล่มาเลย
มันลงมายังไงปี
ลงมาเล่น
ถ้าจะเห็นอยู่กับเพื่อนเขาเบิด
<laughs>
โดดไม่ใช้ละตู แขนยังขลุยไข่มันใหญ่
มึงเอามาลงมาหยังบักหม่ำน่ะ บะ เอามาลงมาหยัง ลงมาให้กู ตีมัน บะ
มันจะงามได้
ใส่มันพอหมัดอยู่บ่ เอายางหมัดเอาเนาะ เอายางอ่ะนะ
มันจะงามได้
โอ้มันบ่หอบแขนเนาะนี่นะ
เออมัน
เผาแล้วก็หมัดใส่แขน
ของมันงามห้องว่ากัด
ว่าจะให้ต้มน้ำปลาแดกน้ำต้ม
บ่อ่านอ่ะตัวเอาเผาเผา
น้ำต้มโบราณ
สุกแล้วทันทีปงอันนั้นน่ะ
ไปต้มน้ำปลาแดกบ่เนี่ย
เอาเผาก่อนเอาตัวยาวนี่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 
อย่างมาต้มน้ำปลาแดกนะ
เอากะละเป็นก็ได้ใช้น้ำปลาแดกแต่ว่า
โอ้ยปกติเจ้าสิต้มเอาน้ำนั่นนะฮะ
เอาเผาเผาซะก่อน สองสามอัน
มันจะงามห้องว่ากัด
เอาผาเคียน เอาอันนี้ใส่จังเอาผาเคียน คุลุย
ค่ะมันสิเจ็บมันสิยากบ่ คนนั่น
หน้ากันยังมาหันนั่นเละบาน
บ้านนั่นบ้านนั่นเด้อเจ้า
ไข่มันไข่เลยเด้เด้ผูกไข่บางใหญ่นะข้างหน้ามันนะ
ก็เหยียด
ได้พัวแค้นหักบานตาย
ไปบางคนมัน
อีแม่ได้ อีแม่ได้เป็นไง
ได้ยัง
ป่า
ปลายัง ปลายัง
ป่าจะป่ายัง
ปลาตะเพียน
ของกูได้อันกูเอามากิน
โทรศัพท์เขาหาย เบอร์สองเครื่อง
เย็นเลย
โทรศัพท์เขาไปได้นี่นะเขาเป่าอยู่นะ
เดี๋ยวสิ
อะไรบ้างคารามไพสุน
มาใกล้เอา
เออ
เคียนให้แม่ก่อน มึงน่ะจะมาเคียนมือกูบายนี่
พี่อ้ายระบ่าวมึงกะหวาน ใส่ต้นหอนรถสิ บ่สิบ้าเฮ็ดหยัง
บ่ห่อนอะไรดอกเคียน
แล้วเอาผานะใส่มีบ่อันแบบเป็นเส้นนะผาขาดนะ
เอาผ่าต้นนั้นไล่ห่อนะผ่าตัวห่อน้ำแข็งน่ะ
นะ
บ้ามันก็ใหญ่โพด
เด่นแล้ว
อันนี้นี่
ยังเย็นนะ
อันนี้แหละ
มันสิไปเย็นจักเทื่อ
ข้างหลังมึง
มันเย็นแล้ว
บ่มีบ่เอ็นอีหยังสักอย่างหั่นนะมาหะมาห้ำนะ โอ้
ได้เป็นแคนหัก
เดี๋ยวพี่แทงเลยสิ
ห้องเจ้าของก็เงี่ยงนำอยู่
<laughs> เงียงแล้วมันเจ็บมัน
ไข่บักใหญ่นะ
เจ็บก็อดเอาแล้วเหรอเนาะนวด
ห่วย
เขา
อดอยู่ดอกเลย เบิ่งไป
เอาใส่อีกโลดสีได้เผาเลยผู้ห่มไปทางพูนพูน
มันอะไรอะ
อันนี้ฉันนี่
ห่ม
เอาไปทางเทิงผู้เออ
ห่มขึ้นไปเลยสิเออห่มขึ้นไปทั้งผู้ อย่าไปยอมมันยาดีนะ
นิบนิบ
นี่บ่ได้ต้องหาได้มา
บ่มีแนวอันน่ะวะ
บ่มีน้ำมัน
ยางบ่มีเด้อบัน
นี่อยู่อย่างมันก็แล้ว
ย่างนะมาหัดตับ
โอ้อยู่เทิงอยู่เทิงผมเบิ่งดูดูเพิ่งล้าง
อยู่เทิงผู้
ขึ้นมึงดูสิ
ตู้หน่อยสิ
ย่างนะมาหัดตับเขา
สิตาน่ะยางหัดแขนกับบ่แห้งนะ ยางเป็นยางอีตอก กูละอุกอ่างอ้าวเด้อกู
โอ้ย
เหม็นสาบ
อีแม่วะ
สิเละกับบ่เละบ่ชู
อีแม่วะเป็นยังอีแม่วะ
มึงลงไปเอาอยู่เฮือนมึงพูดสิ
เมื่อไปเอาอยู่เพื่อนเขาตัว
พ่อบ่อยสามารถ
ใส่รถมาเกาะผสมใส่ใส่
กองนะสี่หาหมาคนละสองสิ
แล้วก็ไปเอาอยู่เพื่อนแล้วแต่ว่าจังได้บักอันน้อยๆมานำ
ใส่เบิดนั่นแหละ
สร้างทามหมอนี่
ง่ายดิ
มึงแล่นมานำมาเหียงมา
มาเกาะผาดแต่กัน
เพิ่น
มาเกาะบ่แซ่บ
ว่าโดดเนาะบ่ได้โดดมันพุ่งออกรถเต้น
มันลานเคย <laughs> ลานเคยบอกว่า
เอาโดด
พุ่งออกข้างใน
ลานเคยบอกว่าเราโดด
อีแคทว่าราชิโดดยังอีแคท
ว่ายังหัวเด้
บ่รถน่ะมันลงแล้วมันเด้อหั่นเด้เด้อกดแล้วมันก็พุ่งออกเลย
บีบบีบให้มันบวมแหน่
พุ่งออกตะบะไก่นึง ยังว่าโดดอยู่
ว่ายังหัวเด้
คนบ่คือหมู่พูดอร่อยไปเองก็ยังไปหาขึ้นรถขึ้นลาง
เอ้า
กินเลยประคนขาวซอยพ่อปลาไก่ไว้ นานแกงหัวกูจะถีบลงเที่ยงลูกยายอันนี้
บ่เพิ่มไปดอกกินข้าวแล้วจังไปเอาอีกมันเที่ยวนึงเที่ยวนึง มันบ่นั่นหรอก
ใช่ขี้ข้านนะเงินกูก็บ่ให้ขนมกูก็บ่ให้กินน้ำก็บ่อาบอีก
แล้วก็ ให้เขาลงมัด
เขาอาบให้ผัดด่าเขาแกงค้อนใส่เขา กูบ่แพงคะแนวนี้นะ
ก็
เออคนขวง
ไอ้เก่งข้อใส่ไฟเด่น
เด้ชี้จนหัวโนห้าวกับปั่นนี่
ถ้าเก่งข้อใส่สี
อ่า
บ่เฮ้ยมันบ่ได้ซื้อเด้เนาะ
สื่อยังมันก็สื่อที่เก่านั่นแหละมันบ่ได้กระโลยมันกระโลยซื่อ
ตายบัดนี้งานอยู่ใช้กูบ่อันนั้นแล้วบ่เอ็นมาวันแล้วบัดงานก็ได้
แจ๊ะแจ๊ะเบิ่งแจ๊ะแจ๊ะเบิ่ง
หมากูบ่ทันได้ตายได้สิ
นัวเลย ต้มนัวแล้ว
เอ้าไปก็ยังได้
ลาบเป็ด พักนะอย่าเห็ดตอนใหญ่เลยเด้อ
ไปก็เฮ็ดจังได้เนาะ
เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปกิน
ไปกันหนังเฮ็ดจบ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่สาวทั้งไต้หวันปุ่น
เอาเฮ้ยเอามากอกนะเฮ้ย
หน้าสิเละปฏิตายอีกแล้วบ่
พี่เอ้ยเบิ่งเอาเด้ออันผัวเจตวนนะพี่เอ้ย หน้าสิเละท่าน
บ่มีเงินเท่าไดแห่งใน
หน้าท่านน่ะเละซ้ำนะหมัดท่านน่ะเละพอถงซ้ำ
เบิดแค้นทะลุบ่
อืม สมยุ
ชม
ตะกี้น่ะคอย